ทะยานขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับ1ไปเลยสำหรับ #ซิงแจน จากที่เมื่อวานนี้นักแสดงหนุ่มซิงได้โพสต์ภาพ Happy Birthday คู่จิ้น อย่างแจนเฮ พลอยชมพู ซึ่งเป็นภาพหันหลังพร้อมแคปชั่นว่า สุขสมหวังทุกเรื่องนะจ๊ะ งานนี้ทำเอาเพื่อนๆนักแสดงบ้าน GMMTV มาร่วมจิ้นร่วมคอมเมนต์แซวกันไม่หยุด นอกจากนี้ทางหนุ่มซิงยังได้ทำการไลฟ์สดดึงสาวแจนมาร่วมไลฟ์ด้วย โดยมีหนุ่มไวท์และหนุ่มม่อนมาเป็นลูกคู่ร่วมแซว จนหนุ่มซิงถึงกับเสียอาการไปเลยค่ะ
อุ้ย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 จิ้นนะแค่มาก็จิ้นแล้วว่าแก
อุ้ย อุ้ย
ขอร้องขอร้อง
ขอร้อง
เพลงอะไรขอร้องเพลงอะไรขอร้องเพลงอะไร
อะไร รักเธอได้หรือเปล่า
นั่น
โปรโมทแล้ววะ
ขายแล้วโปรโมทตัวเองเพลงตัวเองด้วยโปรโมท
อ่ะ 1 2 3
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เสียงตบมือต้อนรับมึง
เกลียดมากเลย
16,456 คนล้อเล่นพูดไปงั้นแหละ
อะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้กูพูดไปงั้นแหละ
อ่ะไหนไหนไหน
เฮ้ยทำไมหน้าแดงจังอะอยู่ไอ้จริงอะ
ขออยากฟังคู่นี้คุยกันว่าปกติเขาคุยกัน
กู
ปกติถาม
อย่างเมื่อกี้ที่ก่อนหน้านี้ที่มึงโทรหาแจนอะเดี๋ยวกู
ขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์ได้ไหม
มึงกูว่าเราค่อยแยกย้ายแล้วค่อย
สัมภาษณ์
อย่าเพิ่งใจอย่าเพิ่งวางเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้คุณโทรหากันเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตอนถ่ายรายการอยู่อ่ะทำไมอยู่ๆถึงโทรหาแจน
คุยอะไรอย่างเงี้ยนะ วันเกิดเขาไง
มันไม่เกี่ยว
เอาก็
คือกูก็ happy birthday แบบ
ปกติปะ
บอก birthday มึงอะไรอย่างงี้คือ
ไม่แต่เขาต้อง call วิดีโอกันนี่ call ปกติไหม
แต่ไม่ใช่ คือกูอยากรู้ว่าเมื่อวานน่ะ ไปกินข้าวด้วยกันมา
อ่ะมึงเอาไปคุยกันเอง
ที่ มึงเห็นรูปที่แจนถ่ายรูปกาแฟป่ะ
เห็นเห็น
เห็นรูปที่แจนถ่ายรูปกาแฟป่ะแล้วคนข้างหน้ามึงรู้ป่ะใคร
ใคร
เอ้าน้องผม
บ้า
กูค่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่กูค่ะหนูจะโกหกสื่อค่ะเขาถ่ายเขาแคปนะคะ
ไว้อะกลัว
น้องผม
หนูจะโกหก
สาบานนะถ้าเกิดเมื่อวานพวกมึงไม่ได้อยู่กับกูนะบ้านไฟไหม้นะ
อ่ะไม่ ถ้าผมเห็นคุณไปกินข้าวด้วยกันมา
อย่านะ วันนี้บ้านกูคือเต็นท์
ผมเห็นคุณไปสองคนไปกินข้าวด้วยกันมา
ไม่ไม่ ไม่ดู
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร
อ๋อ
เอาเนี่ย
ไปเอาของ
เอาอะไร
นี่ไงมันก็เลยจะเข้าเรื่อง
เขามีให้ของแทนใจ
ไม่เกี่ยว
มันเลยจะเข้าเรื่อง
ด้วยไว้เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเข้ามา
มันเลยจะเข้าเรื่องตรงที่ว่า
เดี๋ยวรอแป๊บนะ
เขาจะเข้าเรื่องตรงที่ว่า กูจะพูดยังไงต่อเลยนะ
เฮ้ยดูดิไปไม่เป็นเลย
ว่าอะไร
เขินทั้งคู่ตอนนี้เขินทั้งคู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็น